ด้านนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี ที่ผันตัวเองเข้าสู่แวดวงการเมือง และหันมาบุกเบิกธุรกิจศูนย์ดูแลสุขภาพ วิลล่าเมดิก้าประเทศไทย ซึ่งเป็นเทคนิคการแพทย์ทางเลือกใหม่ ที่เน้นการรักษาแบบองค์รวม โดยเน้นที่มาและสาเหตุของการเจ็บป่วย ล่าสุดได้เชิญไฮโซ ผู้รักความสวยความงามมาร่วมเวิร์กช็อปสวยสั่งได้ และงานนี้มีดร.มอร์เคิล จากออตโต ศัลยแพทย์มือหนึ่งระดับโลกจากลอนดอนมาให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัว โดยมีคุณดวงตาตุงคมณีมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ ซึ่งคุณแซมยุรนันท์ได้นำเสนอเทคนิคใหม่จากประเทศอังกฤษ ที่สามารถช่วยเพิ่มความสวยงามได้โดยไม่ต้องศัลยกรรม
จริงๆวิลล่าเมดิก้านะครับเป็นจริงๆเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเซลล์นะครับจากประเทศเยอรมัน แล้วก็นำมาเปิดที่ประเทศไทยเพื่อที่จะรองรับคนจากเอเชียนะครับในการดูแลเรื่องเซลล์บำบัด แล้วก็หลังจากไปใช้เซลล์บำบัดที่เยอรมันแล้วก็กลับมาดูแลที่ประเทศไทย แต่วันนี้เราเชิญคุณหมอออตโต้ชาร์กออตโต้จากอังกฤษ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเซลล์กับความสวยงามนะครับแต่วันนี้คุณหมอมาสาธิตในการทำเรื่องสวยงามโดยไม่ต้องศัลยกรรมการทำจมูกให้โด่งขึ้น ปลายจมูกให้เชิดขึ้น การทำริมฝีปาก หรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปหน้าต่างๆ ที่มีปัญหาเรื่องรูปหน้านะครับ คุณหมอพยายามจะทำให้จุดเด่นเนี่ยเด่นขึ้น แล้วก็ลดจุดด้อยให้แต่ละคนอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด โดยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องวางยาสลบ แล้วไม่มี side effect อะไรนะครับ ที่สำคัญคือใช้เวลาน้อยมาก ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเมื่อกี้อย่างที่เห็นก็คือ สามารถมีจมูกโด่งสวยขึ้นได้ในเวลาประมาณ 2 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับจากอังกฤษ ซึ่งคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็ จะมีเซเลบริตี้ทั้งในประเทศไทย แล้วก็จากทั่วโลกเนี่ยไปทำที่อังกฤษอยู่แล้วเผอิญเนี่ยคุณหมอก็ให้เกียรติวิลล่าเมดิก้านะครับก็จะมาช่วยดูแลแล้วก็มาช่วย consult ให้กับวิลล่าเมดิก้าทุกเดือนครับ
ภายในงาน ดร.ออตโตได้แสดงฝีมือในการเสริมจมูก และเพิ่มขนาดของหน้าอกให้กับตัวแทนผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งใช้เวลาในการแปลงโฉมเพียง 15 นาทีเท่านั้น โดยไร้ริ้วรอยและแผลเป็น ส่วนผลลัพธ์ที่ออกมาก็สร้างความแปลกใจ และเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเซเลบริตี้และผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้
โอ้โหน้องจอยยุคนี้สวยได้โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมนะ
ใช่ค่ะอย่างที่ดูไปในข่าว
ใช้วิธีฉีด <chuckles>
<laughs> ฉีดสารพวกนี้เป็นสารธรรมชาติ
เออ ครับอืม
แป๊บเดียวเองไม่เกินครึ่งชั่วโมงคุณหมอปั้นปั้นปั้นมา
<chuckles>
มีหน้าอกแล้ว
โอ้โหนะ
จากคนไม่มีหน้าอกกลายเป็นคนมีหน้าอก
โอ้โหเทคโนโลยีก็สุดยอดจริงเลยนะพวกนี้อืม
ใช่ค่ะ ก็เทคโนโลยีเห็นว่ามีความปลอดภัยแต่ว่าคนทำนี่ต้องใจถึงนะ
อ๋อครับ
เราต้องยอมรับนะ
อืม
ใช่ไหมคะ ก็ยุคนี้สมัยนี้มัน
<laughs>
อะไรอะไรเปลี่ยนไปหมดนะคะเป็นยุคที่เรียกว่า
ใช่ใช่ อะฮะ
ไอทีมาแรงความรู้ต่างๆมาแรงนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการทำการตลาด
เออครับอืม อืมอืม
ช่วงปลายปีไม่มีธุรกิจอะไรมาแรงเท่าธุรกิจ
ไอที
กระเช้า
โอ้กระเช้ากระเช้าอ๋อใช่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 
ของขวัญพี่หนุ่ย ถูกไหมคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนหิ้วกระเช้าไปให้กันปีใหม่ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
อะฮะ
ก็ กระเช้าของขวัญ
แต่ตอนนี้เขาบอกห้ามเอาเหล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่เข้าไปในกระเช้า
ถ้าจะเอาเหล้าเนี่ยต้องออกมาจัดนอก
อืม
department store
อื มอืมอืม
ค่ะก็ เขา <laughs> จะต้องมีที่เฉพาะเวลาที่จะเอาเหล้าใส่ไปในกระเช้าแล้วก็ไปแรป
อ๋อ อา
นะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะได้แค่พวกของกินของใช้ประจำวัน
ครับ อืม ครับ
แต่ยังไงก็ตามในช่วง Mart in Trend วันนี้ค่ะพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ค่ะ
อืม อืม
จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจตลาดกระเช้าของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะว่าแข่งกันดุเดือดแค่ไหนเราไปดูเทคนิคของแต่ละรายกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่กันแล้วนะคะดิฉันเองยังตื่นเต้นไปด้วยก็คือทุกคนนี้ก็แบบว่าชอบจริงช่วงปลายปีนี้คืองานการเริ่มแบบ อยากเคลียร์ให้เสร็จเร็วๆแล้วก็การนัดหมายทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็พยายามที่จะเรื่องงานเรื่องการทำให้เสร็จรวดเร็วเพื่อจะไปฉลองเทศกาลทั้งคริสต์มาสปีใหม่กันฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้เตรียมของขวัญต่างๆเนี่ยให้กับคนรอบข้างให้กับ ผู้บริหารเจ้านายลูกน้องอะไรกันหรือยังนะคะนั้นก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยจะมีเป็นกระเช้าสำเร็จรูปนะคะหรือของขวัญในรูปแบบต่างๆเนี่ยออกมาเสนอกันมากมายเลยฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ซื้อความสะดวกตัวนั้นเองบางทีไม่มีเวลาแต่ก็สามารถที่จะ create กันได้นะคะบางคนก็บอกว่าหน่วยงานราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะมีเวลาก็เดินไปตามห้างเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าก็จะมีกระเช้าแจกจัดไว้ตามมุมต่างๆเราก็สามารถที่จะคัดสรรแล้วก็นำมาเป็นของขวัญให้กับ ผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักใคร่ชอบพอได้นะคะแต่บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะไม่เอาดีกว่าคือเราอยากจะสร้างสรรค์เองอยากจะทำอะไรเองเนี่ยก็สามารถนะคะเพราะว่าบางครั้งคนบางคนชอบไม่เหมือนกันบางท่านเนี่ยก็อาจจะชอบของขวัญประเภท ของทานบางท่านก็อาจจะชอบเทคโนโลยีหรือไม่ก็บางท่านก็บอกว่าอ้าวอยากไปเที่ยวหรือไปสปานั้นก็คิดว่าการจะให้ของขวัญคนเนี่ยฉันว่า ควรจะเป็นให้ในสิ่งที่เขาชอบเห็นหลายท่านเนี่ย ตัวเองอยากได้อะไรก็ซื้อให้คนอื่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานโฆษณาหรือทำงานที่จะ service ลูกค้าเราอย่าคิดว่าเราอยากได้อะไรเราควรคิดว่าผู้บริโภคต้องการอะไรอันนี้ก็เช่นกันอย่างสมมติว่าเราจะซื้อของขวัญให้กับเพื่อนฝูงเราก็ต้องรู้ละเพื่อนแต่ละท่านหรือ ผู้บริหารแต่ละท่านหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาชอบอะไรกันฉะนั้นเราต้องทายใจเขาต้องรู้ใจเขาแล้วซื้อสิ่งที่เขาชอบอันนั้นน่าจะดีกว่าค่ะในช่วงเวลานี้นะคะก็ต้องขอ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะต้อนรับปีกระต่ายปีหน้านะคะแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่ค่ะพี่หนุ่ยและช่วงหน้านะคะจะเป็นช่วงข่าวสังคม
ครับน้องจอย อืม
Social News
อืม
สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์
อืม วันนี้มีหลายเรื่องด้วยนะฮะเออ
เยอะแยะมากเลยค่ะเพราะว่าช่วงเทศกาลอย่างนี้ใครๆก็อยากจะจัดงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เชิญพวกเซเลบไฮโซทั้งหลายนะคะคึกคักกันสุดๆเลยทีเดียวสักครู่ค่ะ
<chuckles> ครับ อื ม <chuckles> อ่า ครับ
มาเถอะค่ะมาเที่ยวค่ะ ถ้าไม่ไปต่างจังหวัดนะคะ เรามาเจอกันที่ราชประสงค์นะคะ ดินแดนแห่งนี้ค่ะ จะส่งความสุขกันทั้งคืนเลยค่ะ
ประเทศไทย คือบ้านหลังใหญ่ ไม่เคยขาดแคลนน้ำใจไมตรี
เป็นแล้วนี่เรา ครับผม น้องชาย
ขอเพียงเราดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง
น้องน้องระวังซ้ายด้วย
เราจะไปได้ไกลกว่าเดิม
นมใส่ใต้ลูกยายให้
ไทยพาณิชย์ไปด้วยกัน ไปได้ไกล
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24